นี่คือที่พักติดทะเลหัวหินที่บรรยากาศน่ารักอบอุ่น อาจจะไม่ใช่ที่พักใหม่นะคะ แต่มาทีไรก็แฮปปี้ทุกที วันนี้เมย์กับพี่นกมาเช็คอินกันที่ Green Gallery หัวหินค่ะ เป็นที่พักเล็กๆ ที่เราเคยมาพักเมื่อหลายปีก่อน กลับมาอีกครั้งก็ยังน่ารักเหมือนเดิมเลย หลังจากเช็คอินแล้วจะมี welcome drink ให้เลือกนะคะ มานั่งจิบชิลๆกันที่ห้องได้ มารอบนี้เมย์กับพี่นกเลือกพักโซนที่อยู่ติดสระว่ายน้ำค่ะ โซนเนี้ยถึงจะไม่อยู่ติดทะเลแต่ว่าบรรยากาศร่มรื่นมาก มีทั้งหมด 4 ห้องตกแต่งไม่เหมือนกันเลยค่ะ ตามมาดูในห้องกันบ้างค่ะ ห้องที่เราพักเนี่ยจะเป็นห้องที่อยู่ด้านในสุดเลย ตกแต่งโทนสีขาวมินิมอลสบายตามากๆค่ะ เครื่องใช้ในห้องก็มีให้ค่อนข้างครบ มีตู้เซฟ กาน้ำร้อน กาแฟไมโล ไดร์เป่าผม ห้องคือน่ารักละมุนมากค่ะ ถ้าใครชอบโทนสีขาวๆก็แนะนำห้องนี้เลย ถึงจะไม่ใช่ห้องติดทะเลแต่ว่าเดินไปหน้าหาดใกล้นิดเดียวค่ะ หาดหน้าโรงแรมคือกว้างมาก ยิ่งช่วงน้ำลงนะ ยิ่งกว้างสุดๆ ตรงโซนริมทะเลของโรงแรมจะเป็นห้องอาหารนะคะ ชื่อว่า Living Room Bistro อาหารเขาก็จะมีทั้งอาหารไทยและตะวันตกค่ะ ช่วงนี้ทางโรงแรมเขามีโปรโมชั่นเซตเมนูอาหารไทยอยู่ด้วย กินกันที่โรงแรมแล้วก็นั่งชิลได้ยาวๆ ไม่ต้องออกไปไหนเลยค่ะ ตอนเช้าตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นริมทะเลค่ะ ช่วงหน้าฝนแบบนี้ถึงฟ้าไม่เปิดแต่ก็สวยอยู่นะ ส่วนอาหารเช้าของที่นี่นะคะ วันที่เราไปจะเป็นเซตเมนู เขาจะมีเมนูมาให้เลือกตั้งแต่ตอนเช็คอินเลยค่ะ เห็นว่าเป็นเซตแต่ก็เยอะนะคะ นอกจากจานหลักแล้วยังมีขนมปังครัวซอง ผลไม้ ชากาแฟ ขนมหวาน แล้วก็น้ำผลไม้ด้วย เราว่าที่นี่เป็นที่พักที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวดีค่ะ เรียบง่ายน่ารัก ถ้าชอบแนวนี้ก็เซฟพิกัดไว้แล้วมาเช็คอินกันนะจ๊ะ